ก็เห็นในที่เขาพูดกันน่ะชอบว่า <coughs> เกี่ยวกับเรื่องอะไรอะ ตาที่สาม นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หมอก็อยากจะถามเขาว่า เอออาจารย์อาจารย์เคยพูดถึงเรื่องตาที่สามแบบนู้นแบบนี้สอนเปิดตาที่สาม ตัวอาจารย์เองอะเคยเห็นตาที่สามไหม เออ นึกออกไหม บอกเราจะมีถ้าเรามีตาที่สามเราเปิดแล้วเราจะเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น แต่ตัวคนสอนน่ะเคยเห็นตาที่สามไหมว่าเป็นยังไงเห็นจริงๆนะเห็นแต๊ๆเนี่ยเห็นแบบ เอออยากถามว่าจะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยหมอก็บอกหมอไม่เคยเห็นหรอก ถูกไหม เพราะเราจะพูดอะไรได้ยากไหมถ้าเราถ้าเราไม่เคยเห็นสิ่งนั้นจริงๆถูกไหมล่ะอันนี้เป็นสิ่งที่หมอหมอยึดไว้แค่เป็นเส้นขีดไว้เลยว่าเพื่อป้องกันอะไรป้องกันไม่ให้เราหลง ถูกไหมภาษาพระเรียกว่าหลงในทางธรรมมาแหละหลงในทางธรรม อันนี้ใครที่ นั่นคือพระเนาะ แต่ใครที่มาสอนเนี่ยออกมาโอ้โหเรื่องจิตเรื่อง วิญญาณต่างๆต้องบอกว่าต้องเห็นก่อนนะครับถึงถึงจะพูดได้ ถึงจะ พูดได้เต็มปาก ใช่ไหมคำว่าเห็นมันจะมีสองอย่าง เห็นด้วยตาเปล่าๆแต๊ๆเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยก็ก็สามารถเห็นได้สื่อสารกันได้คุยกันได้ กับสองเห็นด้วย เห็นด้วยความรู้สึก มันไม่เรียกว่าเห็นหรอกมันเรียกว่ารู้สึก เออ แต่ทั้งสองอย่างคือมันก็ต้องสามารถที่จะถ้าคุณยังไม่สามารถ control ได้ไม่สามารถบังคับได้อย่างเช่นอยากจะเห็นเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย มันก็พูดไม่ได้อีกแหละถูกปะ เออ เกิดวันเสาร์มีสัมผัสที่หกเห็นผีค่ะเมื่อก่อนเห็นจนหลอนค่ะเดี๋ยวนี้สะดุ้งแล้วก็เดินออกไปปกติโอเคอ่ะดีมาก ชื่ออะไรอ่ะตัวเอง อ่ะพิมพ์เนาะ นี่จะบอกว่าจับไว้ก่อนว่าพิมพ์ตรงนี้เป็นเรื่องปกติ เออเราคิดว่าเราเห็นผีเนี่ย เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดบาปแล้วก็ไม่ใช่เรื่องพิเศษ เออ คำว่าสัมผัสที่หก ถ้าพิมพ์เป็นมนุษย์ ทุกคนมีครับ มนุษย์ทุกคนมี แอสัมผัสหรือประสาทสัมผัสทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ภาษาพระเรียกว่าอายตนะ ภาษาหมอเรียกว่าอายตนะ มันชอบแนะเรื่องมาให้เรานะ อายตนะมีอะไรบ้างมันมีห้าก่อนในเบื้องต้น นะครับ มันมีห้าก่อนในเบื้องต้นมีอะไรบ้าง หู ใช่หูไหม <laughs> ไม่ใช่ หูตาจมูกโคนลิ้น ไม่ใช่ลิ้นนะครับลิ้นทั้งทั้งลิ้นไม่ใช่จุดที่รับสัมผัสได้จะเป็นโคนลิ้น แล้วก็ผิวสัมผัส ถูกไหมพิมพ์ ถูกไหมอันนี้หมอพูดถูกไหม อ่าก่อนจะไปผีเอาตรงนี้ก่อน ถอยหลังเล็กค่อยๆถอยหลังเดี๋ยวหมอจะค่อยๆขยายความเข้าใจให้เนาะ แล้วรวมรวมถึงคนอื่นที่ฟังอยู่ด้วยนะครับ แล้วถามว่าอ้าวไหนไหนบอกว่าหกไงหกอยู่ตรงไหนอ่ะ หกอยู่ตรงไหน ถูกไหม เพราะพระท่านบอกว่าห้า พระท่านบอกอายตนะแต่หมอก็บอกว่าโอเคห้าเหมือนกันแต่หมอบอกบอกว่าอายตนะ แล้วที่บอกเราบอกว่าเรามีประสาทสัมผัสที่หกมันอยู่ตรงไหนอ่ะมีใครรู้บ้างพิมพ์มาให้หมอหน่อยสิ หมอก็ไม่รู้นะหมอจะหมอจะให้ลองลองลองรู้ว่าเออใครที่พอพอรู้ว่าประสาทสัมผัสที่หกอยู่ตรงไหน อ่ะลองพิมพ์มาเห็นไหมนี่คือการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้ร่วมกันนะขออนุญาตเปิดพัดลมก่อน อืม ไม่รู้อ่าโอเคดีมากนะครับ หน้าผากอ่าโอเค นะครับของจิจิรัชยาใช่ไหมบอกอยู่หน้าผากโอเคอ่ะมีใครรู้มีใครรู้บ้างมันอยู่ตรงไหนอีกมันคืออะไรไอ้ที่หกที่หกเนี่ย ถูกไหม ไม่ผิดนะครับอันนี้คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็หมอก็บอกว่าหมอไม่ได้ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์ หมอก็แค่มาเล่าให้พวกคุณฟังเฉยๆแหละอะไรที่มัน ที่มันจะยากอ่ะหรืออะไรที่พวกคุณไปจำเขามาเขาว่ามาอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ามาเป็นแบบหมอเนี่ยแบบแบบเนี้ยที่หมอเล่าให้ฟังจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเห็นไหมว่าหมอไม่เคยที่จะ บีบคอพวกคุณเลย พวกคุณต้องเชื่อตามหมอนะไม่ใช่นะไม่ต้องลองฟังดูว่าเป็นแบบนี้ได้ไหม สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอ่ะทีนี้ พอถอยหลังมาว่ามนุษย์ทุกคนมีเกิดมาพร้อมกับอายตนะ อายตนะเนี่ย แล้วคนที่ได้กลิ่นล่ะคะอาจจะเย็นใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตัวอายตนะเนี่ยมันมีห้าก่อน ถูกไหม ห้าเนี่ยคือหูตาจมูกโคนลิ้น ใช่ไหมผิวสัมผัส อยู่ในฐานของอะไรฐานของ สภาพก็คือร่างกายถูกไหมตาเราเห็นจริงๆเห็นแต๊ะๆจมูกเหม็นจริงๆเหม็นเหม็นขมคอเลยทำไมเหม็นแล้วต้องขมคอมันอยู่คนละส่วนนะมันลงไปลงไม่ได้มันมันอยู่ในฐานกายเหมือนกัน เสียงได้ยินจริงๆถูกไหม สัมผัสจริงๆอ่ามันจะโหนิ่มนุ่มนิ่มหรือแข็งอะไรก็แล้วแต่ ถูกไหม แล้ว จิรัชยาบอกว่า ไอ้ตัวหก มันอยู่ที่หน้าผากอ่ะถามว่าเนี่ยก็มีคนย้อนแย้งบอกว่าอ่ะแล้วคนที่ได้กลิ่นน่ะ ได้กลิ่นตรงหน้าผากเหรอ ถูกไหม หรือคนที่ได้ยินเสียงทำไมได้ยินเสียงตรงหน้าผากล่ะแต่ไม่ที่เขาบอกนะไอ้ตาที่สามอยู่ตรงหน้าผากเนี่ย ใช่ไหม เออหมอต้องใส่เออทำไมเขาบอกอยู่ตรงหน้าผากวะ นะมันก็ไม่เห็นไม่เห็นมีเนี่ยมันก็มีแต่เมงเนี่ย เนี่ยเมงเนี่ยแล้วมีกับผิวเนี่ยก็มีกับคิ้วเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเนี่ยสัมผัสที่หกอ่ะ เออเห็นไหม มันเริ่มมันจะเริ่มเอะใจแล้วแล้วถามตอบแล้ว บอกอาจารย์อาจารย์ที่อาจารย์บอกเปิดตาที่สามเนี่ยอยู่หน้าผากอยู่ตรงไหนอาจารย์เอามาเอาออกมาให้ดูหน่อยดิ ถูกไหม ลางสังหรณ์ลางสังหรณ์เป็นยังไงอะเธอ หมอเรียกว่าลางสังบรู ก็นั่งเคยคิดว่าไอ้คำว่าลางสังหรณ์คืออะไรรู้สึกจากข้างในอ่ะอันนี้อันนี้ อ่าถ้าอย่างนี้คือจบ เห็นไหมเริ่มเริ่มตัดเข้ามาแล้วเริ่มตัดเข้ามาสั้นใกล้ตัวเข้ามาแล้ว พอพิมพ์บอกว่ารู้สึกจากข้างในหมอต่อภาษาให้เลยฟังนะไอ้ตัวห้า อายตนะเนี่ย เวลามันเข้ามันเข้าจากข้างนอกเข้าข้างในถูกไหม พอมันเข้าจากข้างนอกเข้าข้างในเสร็จแล้วมันเข้าห้าสมมติเนี่ยมันเข้าห้าพร้อมกันก็ได้ มันขมวดกันรวมเป็นหนึ่งครับ จากห้าครับมันขมวดครับรวมกันเป็นสายเลยครับสายสายเดียวกันครับ ดังนั้น คำว่าประสาทสัมผัสที่หกไม่มีครับในความเป็นอะไรเป็นจริงในตามธรรมชาติของตัวเราตัดออกไปก่อนนั่นคือภาษา นั่นคือภาษานี่ไงพอพอมาไล่ถามมันจริงๆถามว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคนตอบไม่ไม่ได้ใกล้เคียงเลยไปนู่นไปนี่ไปนั่นนั่นหมด แต่พอพิมพ์มาบอกว่าข้างในคือจบเพราะว่าอย่างนั้นมันใกล้เคียงแล้วว่าว่าห้ามันรวมเป็นหนึ่งครับ พอรวมเป็นหนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ความรู้สึก อ่าหรือว่าใจนั่นเองเวลาเราเวลาเราเรารู้สึกนึกคิดเนี่ยเราไม่ได้นึกคิดจากตัวสมองนะครับสมองมีหน้าที่จำอย่างเดียว จำแต่พุทธพือ ที่พูดมาทั้งหมดก็คือจำจากสมองทั้งหมดเราไปเรียนเก่งเราไปท่องเก่งเราไปจำเก่งมาทั้งหมด สวัสดีครับสาลีเรื่องอะไรครับไม่มีหัวเรื่องหมอพูดเรื่องอะไรหมอยังไม่รู้ <laughs> ไม่เคยตั้งหัวข้ออะไรกับเขาอ่ะเออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไงต่อพอมันรวมเป็นหนึ่งหมอเรียกว่าใจก็คือความรู้สึกนั่นเอง เห็นไหม พิมพ์บอกว่าพิมพ์เห็นผีแต่หมอเชื่อว่าพิมพ์รู้สึกว่า พิมพ์น่ะเห็น เพราะถ้าพิมพ์เห็นจริงๆ พิมพ์ต้องสามารถบังคับการเห็นได้ครับทุกเวลาครับ ไม่ใช่ว่า เขาจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วเราก็เห็นเองไม่ใช่ครับนั่นคือนั่นคือไม่ใช่เรียกว่าการเห็น เอาตาจริงๆนะครับตาเนื้อเนื้อนะอ่าใช่หรือไม่พิมพ์ตอบหมอมาก่อนอันนี้คือหมอไม่ได้มาสกัดกั้นใครนะแต่จะต่อยอดให้นะครับ จะต่อยอดให้ความเป็นเฉพาะตัวมันไม่สามารถที่จะ ไปไปยุ่งกับใครได้เลยเรียกของใครของมัน แต่ว่าในฐานะที่หมอหมอต้องเคยรู้สิ่งนี้มาก่อนเหมือนกับคนเคยเดินผ่านมาก่อน อ่ะเขาไม่เห็นเองจบครับ จบครับ แสดงว่าสิ่งนั้นพิมพ์ไม่ได้เห็นครับ เออแต่เป็นการเห็นจากจากภายในหรือตัวจากภายในสู่ภายนอกไม่ใช่ภายไม่ใช่ภายนอก เคยไม่เห็นจบครับอ่ะจบแล้วอันนี้หมอจบแล้วหมอรู้แล้ว เออ กำลังกำลังกำลังต่อให้อยู่นะพิมพ์นะฟังนะ แบบนั้นใครก็ตามที่เห็นแบบนี้อย่าบอกว่าเห็นผี